สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ยประชาชนคงได้เห็นพฤติกรรมการกระทาของนักการเมืองและพรรคการเมืองมากขึ้นนะหลังจากที่มีกระแสข่าวว่ามีนายใหญ่มามีคนของพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมาขอนั่นขอนี่นะสั่งให้หยุดสั่งให้เบรกสั่งให้เจรจานะเล่นใหญ่กันไม่ให้ขอขมาอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นทํา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิาาดศักดิกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกเหนิวสนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักการเมืองพฤติกรรมการกระทําของนักการเมืองนะครับเห็นชัดเจนมากขึ้นหลังจากลูกพิษนะลูกนายกท้องถิ่นนายกเบี้ยวนะครับออกมาเคลื่อนไหว พยายามจะทําทุกอย่างหลังจากที่มีปัญหาลุงกับป้าขับรถเข้าชนนะโดยก็หาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสคดีพรบรการจราจรโดนโดยรวมแล้วกระโดนไปทั้งหมด4คดีนะครับปรากฏว่าก็มีคําสั่งเกิดขึ้นจากนายใหญ่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ผมว่าพี่น้องประชาชนทุกคนก็ได้ฟังกันแล้วนะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับจริงๆเนี่ยผมบอกให้นะถ้ามันอยู่เฉยเฉยเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรหรอกนะครับแต่ก็เราก็ต้องเอาซะหน่อยนะกีกี้ช่วงนี้โผล่มาก็ต้องจัดในหายกีกี้หน่อยนะครับวันนี้นะคนที่ออกมาเรื่องนี้ที่เป็นริ้วหลงริ้วร้อต่างต่างเนี่ยผมผมซัดหมดนะผมซัดหมดนะครับแล้วก็ผมก็มองว่ามันเอาส่วนตัวผมนะไม่ไม่ของจริงอะนะครับ อย่างของจริงเนี่ยมีโอกาสเจอผมที่สพลำลูกกาเนี่ยอยู่ในห้องก็ได้แต่ชะโงกมองผมถ้าไม่พอใจในสิ่งที่ผมทําเดินมาสิครับใช่ปะมาเลยต่อหน้านะขนาดคุยยังไม่กล้าเลยนะครับก็ก็กปล่อยเป็นไปตามสภาพนะครับผมก็เชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่ตารวจเนี่ยนะเดี๋ยวเขาก็จะมีข้อมูลเชิงลึกอีกอีกเยอะเลยครับนะที่จะดําเนินคดีนะก็เมื่อกี้ได้หลังจะออกจบจบ,จบรายการก็มีการคุยพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตํารวจสิ่งหนึ่ง ที่เขากําลังแบบหาเลยตอนแรกคิดว่ามันเป็นเฟซปลอมหรือเปล่าวะที่มันโพสตผ้าโพสตข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นของมันหรือเปล่าแต่เมื่อกี้รับแล้วว่าเป็นของตัวเองเดี๋ยวเขาก็เอาตัวนี้ไปประกอบนะครับก็รู้เรื่องพอพอน้องเขาบอกเนี่ยก็กลัวเพราะว่าห่วงครอบครัวเขาว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยหรือเปล่านะเพราะว่าก็มีการพูดในลักษณะเดียวกันว่าจะเยียวยาชดใช้อะไรอย่างนี้แล้วเนาะ แต่ก็ยังไม่ไม่มีอะไรอะเนาะยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมสําหรับเคสนี้เหมือนกันนะครับบอกว่าจะจ่ายตังค์แต่ก็ยังแบบไม่ได้จ่ายตังค์แล้วมันมีข่าวมาว่าเขาไม่รับค่าค่าพยาบาลซึ่งเมื่อกี้เนี่ยญาติก็คุยกับโทรเข้ามาถามทีมงานเลยบอกว่าดูอยู่นะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับไม่มีเลยคําว่าไม่รับไม่รู้ด้วยซ้ําว่าจะมาจ่ายตังค์มีแค่ขอพบเท่านั้นเองครับเนี่ยแต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา นะผมอลากฝากทุกคนที่ติดตามดูข่าวติดตามเรื่องนี้นะทุกคนลองดูนะครับหลังจากที่ผมเข้ามาช่วยเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรกันบ้างมีกีกี้ปรากฏตัวออกมาเต็มไปหมดนะครับนะมีข่าวปลอมต่างๆนานาออกมาเยอะแยะมากมายนะมีข่าวต่างๆออกมาโจมตีผมนะซึ่งไม่ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงด้วยนะลองถามสิครับถ้าเป็นตายายสองคนสู้เรื่องนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะส่วนตัวผมนะการที่มาเคสนี้ นะไม่ได้รู้สึกกลัวเลยรู้สึกดีด้วยที่ได้เข้ามาช่วยพอรู้สึกว่าเออดีเว้ยรู้สึกดีถ้าไม่มีตาตายายไม่มีเราเนี่ยโหไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้างนะครับดูเหมือนสอปปมันจะไม่ค่อยจะเผชิญหน้ากับพี่กานมันค่จะคุยเลยกับพี่กานเลยครับก็ <laughs> <laughs> เรื่องของมันเนี่ยนะของจริงอ่ะมันต้องต่อหน้านะพูดว่าเป็นของจริงอ่ะมันต้องมาต่อหน้าเว้ยไม่ใช่แบบว่า นะไปรับหลังมั่งไปนู่นไปนี่มั่งของจริงไม่ต้องต่อหน้านะครับนะลูกผู้ชายก็ต้องนี่กล้านี่ไปเชิญหน้านะผมก็เปิดผมก็พูดเสมอนะว่าผมเปิดโอกาสให้ทางคู่กรณีมาเจอทางครอบครัวก็เปิดโอกาสให้เจอแต่ถามว่าการที่เขาเจอแล้วเขาขอถามคําถามเนี่ยมันจะไม่ได้เลยเหรออย่างที่เราเห็นนะี่ยอย่างครอบครัวเขามีคําถามว่าถ้าไม่มีเจตนาทําไมล่ะถึง ไม่เรียกรถพยาบาลถามแค่เนี้ยก็เห็นมาละไม่ตกเลยเพราะเอาลูกออกไปเลยอะ่ะเอาแล้วมันเป็นคําถามไม่ได้เหรออีกอย่างหนึง่งที่ไปนั่งอยู่ในรายการแล้วบอกว่าถ้าตาจอดก็คงไม่เกิดเรื่องแบบเนี้เอาอันนี้ครอบครัวเขาไม่มีสิทธิ์ถามหรอว่าคุณรู้สึกผิด,ผดรู้สึกสำนึกจริงๆหรือเปล่านะครับผมถามว่าวันนี้การที่คุณบอกว่าเขามายุ่งมากเกินไปหรือเปล่าเลยไม่ได้คุยกันคุณไม่ได้ลองมองอย่างอื่นเลยเหรอว่าถ้าผมไม่เข้ามาช่วยสองตายายจะเจอกับอะไรบ้าง คุณลองดูในสิ่งที่ที่เนี่ยผมเจอกับตายายเจอวันนี้สิครับวันนี้ตาพยายามถอดสายน้ําเกลือปฏิเสธการรักษาเพราะอะไรกลัวนะมีเนีเห็นไหมมีคนออกมาปัน่นว่ามีคนตั้งค่าหัวผมตาก็กลัวจะมีคนไปเอาชีวิตเข้าถึงในห้องไอซอย่างเงี้ยคุณลองคิดสิครับว่าถ้าไม่มีผมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกไหมเออวันนี้ค้เคบอกเข้ามายุ่งมากกันไป คุณแค่ไม่ชอบหน้าผมหรือเปล่าคุณแค่ไม่พอใจผมหรือเปล่าคุณแค่หรือหรือผมตั้งคำถามนะหรือคุณเป็นฝั่งของผู้ก่อเหตุหรือเปล่าถูกไหมวันนี้ผมมาผมไม่ได้เรียกร้องอะไรที่ตัวเขาต้องแบบโหเป็นสุลต่านคุณต้องซื้อบ้านให้เขาหนึ่งหลังคุณต้องซื้อรถใหม่ให้เขาผมไม่เคยบอกเลยว่าคุณต้องทำนะผมผมเอาแต่เนี่ย ค่ารักษาพยาบาลคุณรักษาคุณรักษาไปส่วนรถคุณก็ต้องมาบอกเขาว่าคุณจะทํายังไงจะซ่อมยังไงอะไรแบบไหนแต่ครอบครัวเขารู้สึกว่าถ้าจะซ่อมแล้วมันไม่เหมือนเดิมคุณจะม,มีวิธีการอหไรจัดการยังไงซ่อมแล้วมันคุ้มไหมคุณก็ลองคิดเอามาพูดคุยกับเขาสิแต่ถ้าคุณบอกว่าวันนี้จะขอเยี่ยมแล้วอาฉันก็จะมาแค่วิธีของฉันนะอ้าวแล้วแล้วครอบครัวเขาอะฉันวันนี้ฉัน ไม่มีสิทธิพูดอะไรเลยชาวบ้านตัวเล็กๆไม่มีสิทธิอะไรเละนี่นายใหญ่นี่คือูใ่คะก็คนคนที่คนที่มีอิทธิพลทางการเมืองแล้วกันมากที่สุดก็มากในปัจจุบันเนี้ยในเมื่อมีผู้ใหญ่เตือนแล้วเนี่ยพี่ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าน้องสักไม่กี่ปี<ะ>แต่น้องจะว่าพี่เสือกก็ได้<ะ>แต่เป็นห่วงจรงิงบอกกูเป็นห่วงมึงจริงแค่นั้นเอง<ะ>เป็นห่วงแล้วก็ยังอยากให้มีอนาคตทางการเมือง จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะเอาเป็นว่ามีคนโทรมาบอกพี่แล้วกันว่ามีคนรับงานแล้วมัดจําไปแล้วครึ่งหนึ่งมัดจําไปแล้วห้าแสนไม่เชื่อพี่ก็ได้<ฮ>ก็ให้พบาตลาไปตรวจสอบแล้วกันจะพิสูจน์ว่าพี่เต้พูดเรื่องจริงไม่จริงให้ไปถามทนายตามในคุกอย่าลืมนะเราชกเขาสุดทางเขาก็ชกเราสุดทางเหมือนกันมันอยากเอาใจเอฟซีอ่ะพี่เข้าใจ<ฮ>เพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบดราม่าชอบกระบวนการยุติธรรมสุดทางชอบ ชอบใครสักคนหนึ่งที่เป็นแบบปาวุลจินเนี่ยมันคือในหนังทนายอ่านเกมฝั่งพีทจะเดินเกมแนวไหนอย่างที่คุณพีทกําลังทําอยู่ตอนนี้คือเขาต้องการให้ลุงกับป้าอภัยให้เขาจุดนี้เป็นจุดสําคัญที่สามารถทําให้เขาไม่ติดคุกได้ตั้งแต่เมื่อวานที่เอาพวงมาลัยจะไปกราบขอโทษลูกของลุงกับป้าแล้ววันนี้อีกไปโรงพยาบาลแต่งตัวหล่อเฟี้ยวเลยพกเงินไปสองปึกจะเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับลุงกับป้า เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเขารับโอนแล้วนะไม่ต้องไปธนาคารไปถอนเงินให้ยุ่งยากก็แค่ไปแต่ตัวก็ได้แต่คุณพีทกับพบเงินไปสองปึกลุงกับป้าเขาไม่ให้พบคุณพีททำไงรู้ไหมครับเขียนจดหมายใส่กระดาษ A4 น้องพีทมาเยี่ยมแล้วนะครับวันนี้จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แค่นั้นคือมันยังไม่พอนะครับมันต้องถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยก็คือว่ากำลังยืนเขียนจดหมายอยู่มีเงินตั้งค่างสองปึกถามจริงว่าหวังผลอะไร เพราะหวังผลให้คุณลุงคุณป้าไม่ติดใจเอาความเขาก็ถือว่าแบบฟังน้องพีทได้ชดใช้เยียวยาให้กับลุงกับป้าเรียบร้อยแล้วลุงกับป้าก็เห็นใจน้องไม่อยากติดใจเอาความอะไรอีกแล้วก็ไม่เป็นไรเรื่องขึ้นศาลก็อยากให้มันจบแบบนี้พีทก็มีโอกาสที่จะได้รับการรอลงอาญาจากศาลแล้วก็ไม่ต้องติดคุกสิ่งสําคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะทําให้พีทไม่ต้องติดคุกคืออะไรรู้ไหมครับคือการสํานึกผิดแต่คนเราเดี๋ยวนี้สํานึกผิดเราจะแบบ ผมสานึกผิดแล้วนะครับมันไม่มีใครเชื่อมันต้องสํานึกผิดด้วยการอะไรนี่ไปคุกขคขงคุกเข่ากราบขอโทษแต่บางครั้งมันยังไม่พอก็เกาะชายผ้าเหลืองกันไปเลยก็ได้นี่อาจจะบวชให้กับคุณลุงคุณป้าว่าน้องพีสํานึกผิดแล้วเห็นไหมแบบนี้มันเป็นการสํานึกผิดที่มีรูปประธรรมีหลักฐานจากสั่งพี่ชายใครเขาไม่ได้ระบ,บุชื่อค่ะแล้ว <c oughs> นายใหญ่มีพี่ชายแล้ว <c oughs> ตอนนี้อายุเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบแปดแล้วมัง้ง เพราะว่าเพราะว่าหลวงคู่กังวลว่าคด,ดีนี้ไม่ต้องกังวลครับรับประกันได้ก็ขอให้เจ้าที่ได้ว่าไปเมื่อสองวันก่อนผมเจอท่านในงานเจอท่านรัฐมนตรีเอ่อเจอท่านอธิบดีผู้ผู้บัญชาการสำนักบัญชารพนังงาน่งาชาติแล้วก็แม่ทัพทั้งสี่เหล่านั่นนงอยู่ด้วยกันก็ได้พูดไปว่าเรื่องนี้ยังไงก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะผมก็เคยสัมภาษณ์ไปแล้วว่าเรื่องนี้เราไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง เราย,ยิ่งบอกว่ามีพี่ชายเขาเป็นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเราด้วยเราก็ยิ่งต้องให้เกิดความโปร่งใสเพื่อให้คนอื่นได้รับรู้เพราะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงมันไม่มีจะใครจะมาสั่งว้วท่านอยู่ข้างนอกท่านจะสั่งได้ไหะผมยังสั่งไม่ได้เลยมึงควบคุมักงานตำรวจเองสั่งไม่ได้หนูเป็นแค่ผู้สมัครสทอทคุณพ่อหนูก็ไม่ได้ใหญ่โตมาจากไหนอะเป็นแค่ นายกเทศบาลนะลูกหนูเข้าใจผิดลูกกบน่ะมันใหญ่ในกาลาหนูเข้าใจกบใหญ่ในกาลาไหมอยู่ในกาลาอยู่ในเขตอำเภออยู่ในเขตตำบลหนูหนูก็คิดว่าหนูใหญ่ครับกาลาแล้วเปิดโลกกว้างออกมาแล้วก็มันมีใหญ่กว่าเราเยอะลูกนะครับต้องพยายามเรายิ่งเราเป็นนักการเมืองต้องพยายามเป็นนอบน้อมถ่อมตนนอบน้อมถ่อมตนยกมือไหว้นะครับจริงใจนะครับ ไม่ได้เป็นหลานผบตลงตลอนรอหาอะไรหรอกนะครับก็รู้จักครับไอตายผบตรอมันก็รู้จักคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะครับคนมาถ่ายรูปว่ามันก็เยอะมันไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานอะไรแต่มันเอาไปเบ่งใส่ตำรวจไนงะอันนี้เป็นข้อเสียหนูต่อไปก็เข้าหน้าผบาตรอเขาไม่ได้แล้วมันไม่ได้เป็นหลานผบตรอแต่ว่าไอตอนหลังนี่โอ้ยไปเรียกลูกพีทลูกแพทหาอะไรนะครับพา พอ่นอ,น,น,น,าานะอน,นอนตีนข่ายหน้าผากเลยนะไอ้นายกเบี้ยวนอนตีนข่ายหน้าผากเลยนะไอพีษเอ้ยมึงเวรกรรมจริงๆกำลังจะเลือกตั้งกำลังจะเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับอีกไม่กี่กี่วันแล้วนะครับเสือกมามีเรื่องมีราวอะไรอย่างนี้แล้วก็พ่อก็พยายามไอ้นายกเบี้ยวนี่มันก็พยายามจะออกมาให้ข่าวว่า ยอมหมดทุกอย่างครับลูกผมผิดครับพร้อมจะชดใช้ค่าเสียหายแต่เอ็งก็เสือกไปออกข่าวนะครับเข้าไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตารวจพอยิ่งออกข่าวด้วยวหนูด้วยวัยยังวัยรุ่นอยู่ยี่สิบเจ็ดยิบแปดยี่บเก้ายังอารมณ์ร้อนอยู่นะครับช่างภาพสื่อมวลชนเขาก็อยากจะได้ข่าวอยากจะสัมภาษณ์หนูไปแสดงอารมณ์เกลี้ยวกลาดนะครับ คงคิดว่าเขาตบหัวหนูบ่าก็ไม่รู้ไปอารมณ์เกลี่ยวกาดบอกผมเพิ่งไปเย็บหัวมาโอ้ยหนูเอ้ยนั่นรับรถทัวขบวนใหม่เลยนะอารมณ์ยังไม่ปกติยังอยู่ในอารมณ์โมโหอยู่ปล่อยให้พ่อพูดไปอย่างเดียวเถอะหนูเอากระสอบป่านเย็บปากเข้าไว้เลยนะครับใช่จะมาอุ่ณคณิด้ จะแบ่งเป็นเขตอย่างของเขาที่เกิดเรื่องนั่น่มันก็อีกเขตนึงของเรานี่มันก็อีกเขตหนึงแต่คือมันใช้ชื่อจังหวัดว่าจังหวัดปทุมธานีจังหวัดเดียวกันชะตารมมันทําให้จังหวัดเรามันเสืเ่อมเสียมันมีแบบเหตุการณ์อะไรแบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นกับจังหวัดปทุมได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาคือจะต้องมีการจัดการอะไรก็อะไรของมันให้มันเด็ดาขาดึ้นไปอะไรไม่ใช่ว่าเอาแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วคือยังจะให้เขา มาลงนั่งต่อหรืออะไรต่อี้ยมันจะได้เหรออะไรเงี้ยก็คือมีความสงสัยตรงนี้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้ได้ใช่ไหมละ่ะจะมันจะต้องมีการจัดการอะไรออกไปสักอย่างให้มันเด็ดขาดแล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็จะมาใช้บาร,รมีของพ่อแม่หรือว่าคนใหญ่คนโตช่วยเหลือเขาอะไรเขาเงี้ยมันก็ไม่ใช่คือวันนี้เมื่อเช้าผมมานะครับก็คือมีพี่น้องประชาชนมา เยอะแล้วมาที่อบจผมก็ยังไม่ได้สอบถามอะไรนะครับแล้วก็เชิญตัวแทนขึ้นมาก่อนนะครับเชิญตัวแทน5ท่านขึ้นมาพูดคุยก่อนว่าที่มาเนี่ยต้องการยังไงแล้วเดี๋ยวผมให้ลงไปพบนะครับแล้วผมก็พอรู้วัตถุประสงค์ก็ลงไปพบที่น้องประชาชนก็ให้สอบถามคือสรุปที่น้องประชาชนชาวปทุมเนี่ยที่เขามาเขามากันทั่วทั่วจังหวัดทั่วไปนะครับ แต่เขาไม่สบายใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเสียชื่อของคนปทุมที่มีพฤติกรรมแบบนี้ทั้งเถื่เกินกล้าวล้าอะไรต่างๆเนี่ยน,นะครับไล่ไล่อะไรอะไรไล่จิตสำน,นึกนะเขาก็เลยรวมตัวกันมาผมก็ยืนยันไปว่าผมมั่นใจนะฮะหลังเกิดเหตุท่านอนุทินให้ก็ออกมาพูดแล้วท่านรัตตีมาศบอก็ไม่มีใครใหญ่ไลกว่ามหาภัยไม่มีใหญ่จะไปกว่ารัฐบาลไม่มีใครใหญ่กว่าตำรวจ ไม่มีอิทธิพลไหนที่จะมียิ่งใหญนะ่เราฟังแล้วเราก็สบายใจนะครับว่าผู้มีอำนาจเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่ข้า,ขางๆผู้กระทำผิดนะฮะแล้วประเด็นที่สองเขาไม่สบายใจที่ว่าการเมืองในธัญบุรีเนี่ยมันมีอิทธิพลมาแต่นมนาน,นะครับมันเป็นของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะมา1ิบปีนะครับแล้วทําให้ในจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มันเป็นจุดบอดทําให้พี่น้องประชาชน ก็มาสอบถามว่าทำไมเหตุผลอะไรที่ผมถึงไม่ได้ครอบครัวพลพร,รัฐประทุมในทีมงานเราเถึงไม่ส่งลงแข่งที่สัญญาผมก็ต้องตอบพี่น้องประชาชนเลยว่าเราไม่มีตัวเราจะส่งใครลงไปก็กลัวอทิทธิพลเป็นหมดนะกลัวอำนาจเงินอำนาจอิทธิพลไปหมดสอบถามนายยกค่ะว่าไอ้เรื่องที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีวิธีจัดการแก้ไขยังไงมันทําให้ชื่อจังหวัดของประทุมธานีเสื่อมเสียเนี่ยคะ่ะ คือแบบว่าคนทําผิดเขาก็ไม่ยอมรับผิดอะไรประมาณนี้มันก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะประเด็นเรื่องคนคนหนึ่งที่ทําให้ชื่อเสียงของจังหวัดปทุมเสื่อมเสียค่ะอยากจะให้ในายกกาจัดพวกมาเฟียที่มันสอ,สอทอที่จะมาเป็นมาเฟียเนี้ยค่ะให้มันหมดไปคือไม่ใช่จะ ตัวเองทำผิดแล้วจะมาแบบว่าให้คนนู้นคนนี้ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ค่ะคือแบบว่าอยากจะให้ตัวเองยอมรับผิดไม่ใช่อาศัยบารมีพ่อแม่หรือก็ปรากฏว่ามีคําสั่งนะมีการประสานงานนะจากพี่ชายของแน่นอนฮะเจ้าเดิมเสียแป้งพี่ชายเสียแป้ง ก็มาทําการเจรจาทําไมฮะต้องทําการเจรจาเพราะเสียแป้งเขาก็อยากจะเป็นรัฐมนตรีเพราะกําลังจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับการเจรจาที่ว่านะการยึกยัก,ยกตอนแรกก็ถอยแล้วแต่ปรากฏว่าการะแสสังคม F c ซไม่ยอมก็เลยกลับมาสู้เหมือนเดิมไม่กลัวอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คงเห็นพฤติกรรมการกระทำก็ผมว่าดูแลคล้ายๆกับนะทนายตั้ม ไม่วจะจบเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เราได้เห็นพฤติกรรมของนักการเมืองและพฤติกรรมของพรรคการเมืองมากขึ้นไม่้องบอกก็รู้ครกันก็ทำงานให้ไขร ไปไปมา,มามาเกี่ยวข้องกัน,นการเมืองและเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองบางคนว่าแป้งแป้งแป้ง,ปงมันรู้แป้งที่ไหนตราง,งูหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ประชาชนคงได้เห็นนะใครจะผิดจะถูกใครจะขับรถชนใครไม่ชนรถใครคนไหนถูกขู่ฆ่าไม่ถูกขู่ฆ่าจะเก็บไม่เก็บก็แล้วแต่เนี่ยผมเรียนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ย ประชาชนคงได้เห็นพฤติกรรมการกระทําของนักการเมืองและพรรคการเมืองมากขึ้นนะหลังจากที่มีกระแสข่าวว่ามีนายใหญ่มามีคนของพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมาขอนั่นขอนี่นะสั่งให้หยุดสั่งให้เบรกสั่งให้เจรจานะเล่นใหญ่กันไม่ให้ขอขมาอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นทําให้ไปไปมา,มาเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับนักการเมืองระดับท้องถิ่นเกี่ยวข้องกับนักการเมืองระดับประเทศนะครับถ้าเป็นแบบนี้ คำถามคือแล้วประชาชนจะอยู่ยังไงนะถูกนักการเมืองกันแกล้งตอนไม่มีตําแหน่งโอ้ยยกมือบ้านหัวจดเท้าพอมีตําแหน่งขึ้นมาก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยกดขี่เล่นงานใช้อํานาจรู้ไหมชั้นลูกใครนะซึ่งเป็นวิสัยของนักการเมืองและพรรคการเมืองอยู่โดยตลอดนะซึ่งผมประชาชนนะผมไม่เคยเป็นนักการเมืองไม่เคยเล่นการเมืองไม่เคยลงสมัครพรรคการเมืองใดๆทั้งนั้น นะครับทั้งท้องถิ่นและไม่ท้องถิ่นนะครับกำลังมองว่าประชาชนกำลังไม่ค่อยสบายใจทำโพมาประชาชนก็ไม่แฮปปี้กับการบริหารของนักการเมืองและพรรคการเมืองนะครับประชาชนโดยส่วนใหญ่ก็มองว่าประชาชนทนไม่ค่อยไหวแล้วนะครับจากเหตุการณ์เรื่องของทักษิณชั้นสิบสี่นะครับเหตุการณ์ตึกของสตง,งนะครับ เหตุการณ์ทุจริตคอร์รัปชันที่ขยายตัวเป็นวงกว้างและก็เหตุการณ์สทรของทักษิณเสือกไปทุกเรื่องนะครับเหตุการณ์ที่สําคัญก็คือเป็นไวรัลเลยก็คือนักการเมืองไปขับรถชนลุงกับป้าซึ่งเป็นประชาชนไปแจ้งความก่อนได้ซ้านะทั้งที่บุคคลขับหวังว่าจะได้เปรียบแต่สังคมมจับได้คลิปหน้ารถจับได้กล้องวงจรปิดจับได้ทุกอย่างจึงกลับตาปัดเป็นคนละทิศคนละทาง นะครับผมเรียนหุ่นส่วนนะครับว่าสิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นตลอด9 4ปีที่ผ่านมาเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเมื่อประชาชนเสื่อมศรัทธาต่อนักการเมืองทุกครั้งนะครับตลอด9 4ปีที่ผ่านมาตามมาด้วยการรัฐประหารนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับ Subscribe, และกดกระดิ่งด้วยนะคะเปิดใจอาัยให้กันหยุดความดาวชาญเริ่มต้นจากตัวเรา ใ่ร้ายตายสีโทษดใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใครมองออกไปก็คนไทยทางนั้นพูดภาษาเดียวกันเข้าใจกันง่ายรักกันเถิดลูกหลานเอ้ยจำได้ไหมคำที่พ่อสอนไว้มีอะไรให้แบ่งปัน เปิดใจเอาใจให้กันหุดความราวฉาญเริ่มต้นจากตัวเราหยุดใจร้ายายสีทูดใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใครกลับมาเป็นคนไทยที่รักกันเหนือตายกลางอีสานออกตกนั้นจงรวมใจ เป็นหนึ่งเดียวจับมือกันก้าวเดินไปตามรอยทางขอวางไว้ด้วยหัวใจที่พอเพียงเปิดใจอภัยให้กันหยุดความราวชาญเริ่มต้นจากตัวเราหยุดใส่ร้ายป้ายสีทูดใครเขาช่วยกันลบรอยรา่าเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร ใอภัยให้กันหยุดความราวฉานเริ่มต้นจากตัวเราหยุดใส่ร้ายปลายสีทุดใครเขาช่วยกันลบรอยร้าวเริ่มที่เราไม่ใช่ใครกลับมาเป็นคนไทยที่รักกันเมื่อตายกลางอีสานออกตกนั้นจงรวมใจเป็นหนึ่ง จับมือกันกล่าวเดินไปตามรอยทางขอวางไว้ด้วยหัวใจที่พอเพียงเปิดใจเอาไว้ให้กันหยุดความราวช้านเริ่มต้นจากตัวเราหยุดใส่ร้ายปายสีทูดใครเขาช่วยกันลุรอยรล่าเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร